สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พบกับคุณครูออย คุณครูออยมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ในสัปดาห์นี้เราอยู่กันในหน่วยเสียงรอบตัว ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมการเล่นกลางแจ้งหนูน้อยนักปั่นค่ะ
แต่ก่อนอื่นเราไปทำกายบริหารกันก่อนเลยค่ะ
ท่าที่หนึ่งให้เด็กๆยกมือขึ้นมาแตะหัวไหล่และหมุนไปข้างหน้าห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าที่สองให้เด็กๆย่ำเท้าอยู่กับที่ห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆทำกายบริหารกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปทำกิจกรรมหนูน้อยนักปั่นกันเลยค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้ จักรยาน กรวย แต่ถ้าหากเด็กๆไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้ ก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ภายในบ้านแทนได้นะคะ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ปั่นจักรยานจากจุดเริ่มต้น ไปอ้อมกรวยที่อยู่ทางด้านหน้า แล้วปั่นกลับมายังจุดเริ่มต้น ให้เด็กๆปั่นแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ จนครบทั้งหมดห้ารอบเลยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ทำกิจกรรมสนุกไหมเอ่ย รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้เพื่อนๆและคุณครูรับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย